ครับก็เมื่อนี้ก็กับสวัสดี เอฟ ซี รอบค่ำนะครับของวันที่ วันจันทร์ที่ สิบเก้านะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด้อมื้อนี้ก็ ก็ผมเซียนนาดีสิมาย้ำโค้งสุดท้าย ให้ เอฟ ซี เฮาเด้อครับเด้อ เบิ่งตัวเลขไปนำกันครับอาจจะมีตัวเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า ผมก็วันๆอยู่ เพราะว่ามันเข้ามาสองงวดติดต่อกันแล้วนะครับผมยัน เอฟ ซี เฮาพลาดก็เลยเลยต้องมี ชุดตัวกันมาอยู่ สองคู่นะครับสองคู่สามคู่นี่แหละประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสิลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเด้อ วันจันทร์ มื้อนี้วันจันทร์นะครับเด้อออกมื้อนี้ละสองทุ่มครึ่งครับ วันจันทร์ที่ สิบเก้า สิบเก้ามิถุนายน มิถุนายน ถุ นายน อยากให้พี่น้องเฮาถืกครับอยากให้ พี่น้องเฮาได้เงิน ก็เลยต้องมาย้ำอีกครับ สอง ห้า หกหก ที่จริงว่าสิบ่เฮ็ดโค้งสุดท้ายแล้วครับของเซียนนาดีก็ อีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้ไป สรุปนำ สี่สำนักนะครับบ่ได้ไปสรุปนำเพิ่นเลยปล่อยให้ ให้เพิ่นสรุปครับเพราะว่าเซียนนาดีค่ายากนะครับยากนำไอ้ อุปกรณ์ที่มาสร้างพระแม่ธรณีนะครับ ทาง ของที่ไปสั่งไว้เพิ่นเอามาส่งมื้อนี้นะครับก็เลยบ่ได้ไปนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วิ่งที่สองกับหก วิ่ง สองกับหก ครับ วิ่งสองกับหกแล้วก็ จับคู่ตัวเก่าเด้อครับเด้อจับคู่กับตัวเก่า แต่ว่าที่มาย้ำเป็นโค้งสุดท้ายที่มาให้ เอฟ ซี เฮาได้ เบิ่งตัวใดมันเด่นตัวใดมัน น่าจะมานะครับ วิ่งที่สองกับหก จับคู่ เขียนตัวนี้ง่ายให้พี่น้องเฮาโลดครับ จับคู่ ห้าสอง ห้าสอง หกสอง หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดสอง ครับ ห้าหก ย่านพี่น้องเฮาพลาดนะครับถ้า ตัวใดมันร่องเฮาก็เบาไว้ก็ได้เด้อครับเด้อเฮาก็เบาไว้ แต่ว่าโดยส่วนตัวของเซียนนาดีก็บ่ บ่อยากให้พี่น้องเฮา เป็นตัวใดตัวเด่นตัว นี่นะครับเพราะว่ามัน มันพลาดได้นะครับคันเฮา ไป ย้ำตัวเด่นตัวหยังนี่ก็มีโอกาสพลาดได้คือกันนะครับ มีชุดระวังนะครับเด้อชุดระวัง ระวัง ครับให้ระวัง กันพลาดเด้อครับเด้อ กันพลาด บ่อยากให้พี่น้องเฮาพลาด บ่อยากให้เสียโอกาสเด้อเด้อครับเด้อ ก็คือชุดระวังก็ต้องมีมานะครับ กัน ดึงทุนเฮาคืนก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่มัก ตัวกันบ่เน้นตัวกันก็มีโอกาสดึง ทุนคืนได้เด้อครับเด้อก็คือ ชุดระวัง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดห้านะครับ ครับสุดระวังเด้อครับเด้อ มีสุดระวังมากเพราะว่า โดยส่วนตัวเซียนนาดีซื้ออยู่แล้วครับสุดระวังเพราะว่า ก็ย่านมันมาซุ่มนี้นะครับก็เลยต้องมาลงให้พี่น้องเฮาอีก ครับ <coughs> เอฟ ซี ว่าเป็นหยังคือให้หลายแท้ ที่ให้หลายนี่ก็คือว่าเฮาคิดคิดนำกันนะครับคิดย้านมันพลาดย้าน ตัวเลขแนวทางนี่มันเฮาบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเด้อครับเด้อ กันพลาดนะครับกันพลาดมาแล้วมันเสียโอกาสเสียทั้งเงินนะครับเด้อ ก็คือต้อง ระวังไว้นำครับ ต้องกันไว้ครับมันอิหยังก็เกิดขึ้นได้ บ่วงกลมให้เด้อครับเด้อเพราะว่ามันเก่งได้ทุกตัวนะครับเพราะว่า ผมบ่วงกลมให้ครับเพราะว่ามัน มันงามทุกตัวครับบ่ให้มันง่ายซะตัวเลขนี่ แล้วก็ผมก็มักทุกตัวนะครับเพราะว่ามั่นใจว่ามันต้องออกนะครับรอบนี้ ในชุดนี้นะครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟ ซี ก็ได้ ครับแคปหน้าจอไว้ ครับก็ สำหรับหวย ลาวพัฒนารอบวันที่สิบเก้านะครับวันจันทร์ที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมก็มาย้ำอีกรอบค่ำนะครับเด้อ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสามแล้วเด้อครับ สามโมงแลงแล้วก็เลยต้องมาย้ำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับเพราะว่ามันบ่อยากให้เสียโอกาสเด้อครับเด้อ ก็ สำหรับเลขวิ่งนะครับก็คือ สองหกเด้อครับเด้อเลขวิ่งสองหกแล้วก็จับคู่ให้คือห้าสองหกสอง เจ็ดสองนะครับห้าสองหกสองเจ็ดสองครับ แล้วก็ ห้าหก แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเด้อ ส่วนตัวระวังก็คือห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดห้าครับ สามคู่ ก็บ่ถือว่าหลายเด้อครับ <coughs> สำหรับกัน นี่ก็ ถือว่ามัน กับหวยรัฐบาลไทยนี่มันไปคนละอย่างกันนะครับเด้อก็บ่อยากให้พี่น้องเราเสียโอกาส ก็แคปหน้าจออีกรอบนึงนะครับ <coughs> ครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอบสองทุ่มครึ่งนะครับให้มีเงินเข้ากระเป๋าตึงๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ เซียนนาดีก็ ขออวยพรให้พี่น้องเฮา โชคๆมั่นๆไปนำกันครับสวัสดีครับ